สวัสดีค่ะยศนันท์เสนีวงศ์ณอยุธยา เจ้าของฟาร์มเบิร์ดบ้านอู๊ดค่ะ พวกนี้มันจะเป็น Call Duck ที่มาจากสายพันธุ์มีดั้งเดิมคือมาจากต่างประเทศด้วย แล้วก็มาเพาะพันธุ์ในไทยด้วยอะค่ะ แต่ตอนนี้คือจะเป็นเหมือนลูกกายลูกผสม บางที่มาจากเนเธอร์แลนด์บ้าง นิวซีแลนด์บ้าง เนี่ยค่ะ เนี่ย ความน่ารักตะมุตะมิขี้อ้อน ตัวเล็กๆกลมๆอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเลี้ยงดีๆนี่คือเขาเชื่องมาก เรียกเขาเนี่ยคือเขาสามารถวิ่งมาหาเราได้เลยค่ะ ตัวนี้เราเลี้ยงมาสองปี อันนี้ที่เริ่มธุรกิจตรงนี้เลยคือ2ปีนะคะ แต่ว่าที่เริ่มเลี้ยงคือเราเอามาให้ลูกค้าดู เราเปิดเป็นร้านสเต็กเรามาให้ลูกค้าดูแบบ ลูกค้าที่พาลูกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต้องการเหมือนมินิคาเฟ่เล็กๆ พอมีลูกค้ามาขอซื้อ เราก็เริ่มจากตรงนั้นนะคะ จนกระทั่งมาถึงทุกวันนี้ก็เลยเลิกร้านสเต็กไป แล้วก็มาขายแต่เป็ดอย่างเดียว เป็นผู้จัดหาแลกเปลี่ยนเพาะพันธุ์ค่ะ ตัวนี้เป็ดมันขายได้ตั้งแต่ไข่เลยอะค่ะ แต่ว่าส่วนราคาเนี้ยขึ้นอยู่กับเกรดขึ้นอยู่กับฟอร์มของพ่อแม่พันธุ์ถ้าเป็นลูกเป็ดนะคะ ก็คือต้องดูพ่อแม่พันธุ์เป็นตัวหลักก่อน แล้วเสร็จแล้วราคาเราก็ค่อยตามมาทีหลัง เพราะว่าบางทีพ่อแม่พันธุ์สวยแต่ลูกออกมาอาจจะไม่ได้สวยเหมือนพ่อแม่ ราคาก็จะถูกกว่า ราคาเริ่มต้นก็อยู่ที่ 1,000 ค่ะ ถ้าเป็นลูกเป็ดนะคะ1,000ขึ้นค่ะ ถ้าเกรดสวยๆก็ตัวหนึ่งประมาณ 5,000 ถึง 9,500 บาท ลูกค้าถ้าต้องการความเชื่องก็คือลูกค้าจะซื้อประมาณแนะนำให้ลูกค้าซื้อประมาณเดือนครึ่งค่ะ แต่ถ้าต้องการเอาไปแล้วได้ไข่เลยก็จะจัดให้ลูกค้าเป็นอยู่ที่6เดือน7เดือน8เดือน เป็ดของเราจะอายุเยอะที่สามารถปล่อยลูกค้าได้ก็คือ8เดือนค่ะ ถ้าอายุ1ปีเราจะเก็บไว้ทำพันธุ์เองหมดค่ะ เลี้ยงไปนานไหม คือตัวเมียความพร้อมจะอยู่ที่ประมาณ5เดือน บางตัวถ้าแข็งแรงสมบูรณ์นี่คือเขาก็เริ่มไข่แล้วค่ะ ไม่ทุกวันค่ะ จะออกวันหนึ่งเว้น2วันบ้าง3วันบ้างค่ะ ฟอร์มสวยๆก็ต้องเป็นอ้วนอ้วนกลมๆตัวเล็กปากสั้นค่ะ เนี่ยอย่างฟอร์มตัวนี้ได้อยู่ค่ะ ปากสั้น สีตัวนี้ถ้าเป็นโดยทั่วไปอ่ะบางคนเขาจะชอบสีขาว แต่ถ้าเป็นตลาดต่างประเทศเขาจะเป็นเป็ดสีเป็ดลายที่ฟอร์มสวยค่ะ มีทั้งเพาะพันธุ์เองแล้วก็มีลูกฟาร์มด้วยค่ะ ลูกฟาร์มที่รับเป็ดเราไปแล้วส่งต่อให้ส่งลูกเป็ดมาขายคืนกับเราให้อีกทีนึงอะค่ะ ก็คือเลยกลายจะเป็นว่าเราจะมีเป็ดเยอะ เพราะว่าเรามีลูกฟาร์มค่อนข้างเยอะด้วยค่ะ ตอนเลี้ยงเลยทีแรกไม่ได้ศึกษาเลยค่ะ ศึกษาตอนที่ได้น้องมาเรียบร้อยแล้ว ตอนที่ได้น้องมาเรียบร้อยแล้วตัดสินใจจะเลิกร้านสเต็กถึงได้เริ่มศึกษาค่ะ ตอนที่เลี้ยงให้ลูกค้าดูไม่ได้ศึกษาเลยเพราะคิดว่าน้องน่าจะเลี้ยงได้เหมือนพวกอีเหลียง แต่จริงๆแล้วน้องเลี้ยงง่ายกว่าค่ะ ถ้ารู้วิธีรู้หลักนะคะ ก็จะเลี้ยงง่ายกว่า กินน้อยกว่า แล้วก็ได้ราคาดีกว่าค่ะ ต้องดูปริมาณที่แต่ละคนต้องการเอาไปว่าต้องการน้องกี่คู่ แต่จริงๆอะที่มันไม่ต้องใช้เยอะ แต่ถ้ามีที่เยอะ คือน้องก็สามารถวิ่งวิ่งเล่นออกกำลังกาย ได้น้องก็จะแข็งแรงขึ้นอีกอะค่ะ ตัวนี้มันก็ ถ้ามันมีพื้นที่ก็คือมันก็ดีสำหรับสัตว์ทุกชนิดอยู่แล้วอะค่ะ ลูกค้าก็จะมีเป็นในรูปแบบคาเฟ่ ร้านอาหารรีสอร์ทแล้วก็เป็นพวกสวนสัตว์ แล้วก็จะเป็นลูกค้าต่างชาติ ก็คือเขาจะติดต่อเรามาอะไรเงี้ยแล้วให้เราส่งผ่านคนไทยอะค่ะถ้าอย่างในกรณีของไข่อย่างเงี้ยสิงคโปร์ก็จะสั่งไข่เราเข้าประเทศฟองละ200 250 300อยู่ที่เกรดของพ่อแม่พันธุ์นั้นๆค่ะใช่ค่ะก็คือตัวนี้เราเก็บไข่ทุกเช้าแล้วเราก็ส่งให้เลยค่ะ ก็คือเราจะไม่ได้ประกันเชื้อ ก็คือลูกค้าที่สั่งก็คือต้องไปลุ้นเชื้อเอาเองค่ะเพราะว่าถ้าไข่มีเชื้อแล้วมันไม่สามารถส่งได้ ตั้งแต่เข้าวงการนี้มา2 ปีก็คือความต้องการก็ยังไม่พอนะคะ เขาเริ่มต้นจากคู่หนึ่งแต่พอเลี้ยงไปแล้วอ่ะมันไม่จบอยู่ที่ความน่ารักคู่เดียวอ่ะพี่มันก็ต้องการเพิ่มอีกตอนนี้นะคะตอนนี้จะเป็นในเชิงลูกฟาร์มค่ะ คือซื้อไปแล้วก็เอาไปเพื่อที่จะเพาะลูกส่งเรา ก็จะได้ตรงนั้นตอนนี้จะเยอะค่ะส่วนเลี้ยงสวยงามก็ลองลงมาแต่ถ้าเป็นในรูปแบบสวนสัตว์ ก็ยังคงที่อยู่ค่ะใช่ค่ะคาเฟ่เปิดใหม่ตัวนี้จะมีเราจะมีคาเฟ่ที่เป็นลูกค้าประจำที่เขาจะให้เราสามารถเติมเป็ดได้ตลอด เขาจะคอยโทรบอกมาว่าต้องเติมแล้วนะช่วงนี้น้องหายไปนะน้องมีตุยน้องมีหายอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะให้เราไปคอยเติมก็เลยจะกลายเป็นลูกค้าต่อเนื่อง เราหาของลงให้ได้ตลอดเงี้ยความต้องการของเราอ่ะของที่นี่นะคะเลยยังไม่พอที่จะส่งให้ลูกค้าค่ะ เดือนหนึ่ง ก็ประมาณ100ถึง200 300ช่วงหน้าถ้าเดือนนั้นมีหน้าเทศกาลเยอะค่ะก็จะได้เยอะขึ้น เพราะว่าลูกค้าจะให้เติมตามร้านคาเฟ่อะไรพวกนี้เขาจะให้เราเติมเป็ดก่อนถึงหน้าเทศกาลค่ะ เพราะเนี่ยใกล้ถึงวันวาเลนไทน์ละ ออเดอร์ก็มาแล้ว ก็ถ้าปกติจะมีหงส์ดำนะคะ เรามีหงส์ดำ มีห่านยุโรปนะคะ แล้วก็จะมีพวกเป็ดแมนดาริน สายพันธุ์นอกนะคะ เป็ด ringtail ringgit tail มี wood duck อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่เรามีเพิ่มขึ้นมา แต่บางทีเรายังไม่ได้โพสต์นอกจากเป็นลูกค้าที่มาหาเราที่นี่เราเห็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือลูกค้าประจำเพราะความต้องการตัวเนี้ยเรายังไม่พอเหมือนกันค่ะ Call duck เป็นตัวหลักค่ะ ใช่ ส่วนตัวอื่นจะเป็นตัวรอง ตอนนี้กำลังเคลียร์พื้นที่ของที่อยู่นะคะ เตรียมจะทำล็อกเพื่อที่จะเอาสัตว์เข้าเพิ่มเหมือนกันค่ะพี่สัตว์ในรูปแบบที่ว่าเป็นสัตว์สวยงามที่สามารถใช้ลงคาเฟ่ได้ทั้งหมด จะพยายามหาให้ได้มากที่สุดค่ะ เพราะว่าลูกตัวนี้ลูกค้าเขาจะให้เราคอยหาให้อยู่ตลอดอยู่แล้ว เราก็จะเอามาเป็นที่พักด้วย ที่พักไว้เตรียมส่งอะไรประมาณนี้ค่ะ เบอร์โทรนะคะ 065-863-4495 ถ้าเป็น Facebook ก็เบิร์ดยศนันค่ะ BIRD แล้วก็เว้นวรรค YODSANNAN ค่ะ ได้ทั้งหน้าเพจแล้วก็มาที่ฟาร์มได้ค่ะ ตัวนี้แค่เพียงโทรมาบอกนิดนึง เพราะบางทีเรามีออกส่งของเองค่ะ มาเรียนรู้มาศึกษาก่อนได้ค่ะยินนี้อันนี้ยินดีต้อนรับค่ะ ให้คำปรึกษา แนะนำค่ะ แนะนำนอกจากที่จะซื้อเป็นตัวเดียวๆคือเขามีอยู่บ้างแล้ว อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าเริ่มต้นคือแนะนำให้เป็นคู่ เพราะว่าถ้าไม่อยากให้น้องร้องเสียงดัง ก็แนะนำให้เป็นคู่ค่ะ